สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาส่งของนะครับ วันนี้เรามาส่งหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หลายพันท่อนนะครับ ที่เห็นสายรางนี้นะครับเป็นท่อนหญ้านะครับ ผมไม่ใช่อะไรนะครับ นี่ครับเป็นท่อนหญ้านะครับ ส่งไปภาคใต้นะครับ ผม ห้าพัน กว่าท่อนนะครับ หลักๆผมจะส่งของแฟลตนะครับ อยู่ที่ร้านละอองดาวครับอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมเป็นร้านที่ ค่าส่งไม่ค่อยแพง นะครับ ก็จะเป็นร้านที่ส่งประจำนะครับ ก็ นี่ฮะเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ยกเข้าไปเลยครับ ร้านละอองดาวนะครับจำหน่ายสินค้าหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้านะครับ สินค้าเบ็ดเตล็ดของกินของใช้นะครับ มากมายนะครับ ซื้อครบหนึ่งร้อยบาทได้คูปองหนึ่งใบนะครับ คูปอง สะสมนะครับแลกรางวัลนะครับ มีตั้งแต่หม้อหุงข้าวพัดลมกระเป๋านะครับ หลายอย่างเลยนะครับ นี่ฮะก็ให้ทางร้านบริการนะครับแพ็คกล่องแพ็คอะไรให้นะครับ เนี่ย บริการดีครับผมต้องร้านละอองดาวนะครับขนส่งตัวแทนขนส่งแฟลตนะครับผม มีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางและธรรมดานะครับ เนี่ยฮะคูปองนะครับ แปดสิบใบได้เตารีดหนึ่งร้อยยี่สิบใบได้พัดลมนะครับผมคูปองหนึ่งใบซื้อครบหนึ่งร้อยบาทได้คูปองหนึ่งใบนะครับ สามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกช็อปชมได้นะครับ ร้านละอองดาวนะครับ ผมก็ส่งที่นี่มาจะสองปีกว่าแล้วครับ ส่งประจำร้านนี้นะครับผมร้านที่นี่ ร้านก็อยู่ติดถนนใหญ่นะครับผมร้านละอองดาวนะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ อยู่ นะครับ ทางซีเลนนะครับ เนี่ยร้านละอองดาวนะครับเปิดแปดโมงถึงหกโมงครึ่งนะครับ ข้างในร้านก็จะมีสินค้ามากมายนะครับเสื้อผ้ากระเป๋ากางเกงรองเท้า หลากหลายนะครับ ส่งของนะครับสามารถที่จะ มาใช้บริการได้เลยนะครับสินค้านี่ครับเครื่องสำอาง นะครับน้ำมันพืชน้ำปลามีทุกอย่างนะครับของเสริมสวยเสื้อผ้านะครับ มีหลายอย่างนะครับมาเลือกมาชมมาชิมมาช็อปได้ นะครับที่ร้านละอองดาว อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เนี่ย ผมส่งของวันนี้ก็ค่อนข้างเยอะหลายกล่องนะครับเราก็จะได้คูปองสะสมหลายใบนะครับ หมดได้ทั้งหมดประมาณสิบแปดใบนะครับ นี่ฮะหลังจากที่ ชั่งน้ำหนักหลังจากที่นี้เสร็จนะครับเราก็จะปิดเขาก็จะปิดป้ายนะครับ เพื่อที่ไว้สำหรับขนส่งที่จะไปส่งนะครับ เนี่ยก็ ตัวนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเราขายจริงนะครับแพ็คจริงขายจริงนะครับ จำหน่ายนี่ฮะ ก็ได้คูปองนะครับเอาไปไว้แลกของนะครับ สิบเจ็ดใบนะครับโอเควันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ